พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องรางของขลังที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และประธานคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และอดีตผู้บัญชาการทหารบก ใช้พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาออกปฏิบัติงาน จะมีเครื่องรางของขลังอะไรกันบ้าง ตามชมกันเลยครับ หลักๆแล้ว ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จะใช้มีอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง กำไลหางช้าง เครื่องรางของขลังตามความเชื่อโบราณ และเป็นเครื่องรางของขลังที่ท่านพลเอกประยุทธ์ใช้มาเป็นเวลานานแล้ว ตามตำนานความเชื่อโบราณนั้น กำไลหางช้าง แหวนหางช้าง ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่แสดงถึงอำนาจ คนโบราณเชื่อว่าผู้ที่มีกำไลหางช้าง หรือแหวนหางช้างไว้ติดตัว หรือสวมจะปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนใด หรือแม้กระทั่งเวลาที่ต้องเดินท่องเที่ยว เดินป่า เข้าป่า สัตว์ร้ายต่างๆ ก็จะไม่มาเข้าใกล้ อีกทั้งยังมีความหมายในเรื่องของอำนาจอีกด้วย หางช้างจึงจัดได้ว่าเป็นเครื่องรางที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณ เครื่องรางของขลังที่ทำจากขนหางช้าง เชื่อกันว่าสามารถป้องกันคุณไสยได้เกือบทุกชนิด จึงมีผู้นิยมทำมาเป็นเครื่องประดับ อย่างเช่น แหวนหางช้าง กำไลหางช้าง เพื่อเป็นเครื่องประดับใส่ติดตัว แต่บางคนก็พกแบบขนหางช้างติดตัวไว้เลย โดยใส่กรอบตะกรุดไว้ เพราะถือว่ามีความขลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว คนโบราณสมัยก่อนที่ไม่ได้มีวิชาอาคมติดตัว ก็มักจะพกขนหางช้างไว้ติดตัวอยู่เสมอ ถือเป็นเครื่องรางของขลังที่ปัดเป่ารังควานจากภูตผีปีศาจและสัตว์ร้าย ช่วยป้องกันคุณไสยต่างๆ ป้องกันภัยอันตรายในยามที่ต้องเดินทางไกล คนโบราณสมัยก่อนยังเชื่ออีกว่า ถ้าบูชาขนหางช้างดี จะทำให้สามารถยังรู้การล่วงหน้า รู้ภัยอันตรายต่างๆล่วงหน้าด้วย มีสัมผัสที่หก และสามารถป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนั้นขึ้นได้ ขนหางช้างสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง หางช้างสีดำ สอง หางช้างสีขาว ขนหางช้างสีขาว ถือว่าเป็นของหายากคล้ายกับงากำจัดงากำจาย ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นของแรง มีอานุภาพทวีคูณมากกว่าขนหางช้างสีดำ กำไลหางช้างแหวนหางช้าง เป็นสิ่งสิริมงคลหรือเครื่องรางของขลังอีกอย่าง ที่ชาวกุยเลี้ยงช้างให้ความเคารพศรัทธา และเชื่อว่าสามารถสร้างเสริมบารมี เสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่สวมใส่มีไว้ครอบครอง โดยเฉพาะการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ปัดรังควาน และสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามาใกล้ตัว เครื่องรางประเภทต่อไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ใช้พกติดตัวนั่นก็คือ แหวนหัวนะโม หัวนะโม หรือที่คนปากใต้เรียกว่า หัวนอโม คือ หัวแหวนเล็กๆ หล่อด้วยเงินโบราณ ตรงกลางเป็นอักขระขอมตัวนะ อยู่ภายในบ่อวงกลมตื้นๆ โดยหัวนะโม เป็นวัตถุทรงกลม มีตัวอักษร กล่าวกันว่าเมื่อครั้งพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ปฐมกษัตริย์แห่งนครศรีธรรมราช ได้ทรงก่อตั้งเมือง และจัดระบบความเป็นอยู่ของราษฎรแล้ว จากนั้นไม่นานได้เกิดโรคห่าขึ้น พระเจ้าศรีธรรมโศกราช จึงได้ประชุมปรึกษากับพระมหาเถราจารย์ และพระมหาพราหมณาจารย์ทั้งหลาย เห็นพ้องกันว่า ควรให้ทำตานะโม ซึ่งเป็นอักขระที่เปรียบเหมือนตัวแทน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้น แล้วนำไปประกอบพิธีตามคัมภีร์ไสยเวท หรืออาถรรพ์เวท จากมีการแบ่งนำไปฝังและไปโรยตามสถานที่ต่างๆทั่วเมือง เช่น ประตูเมืองทั้งเก้า ตามกำแพงเมืองทั้งสี่ทิศ พร้อมให้ประพรมน้ำมนต์เพื่อปราบโรคห่า แล้วร่ายคาถามหาเวท ปลุกเครื่องวิเศษทุกสิ่งสรรพ ว่านยาผ้าประเจียดมงคลนั้น ตะกรุดโทนน้ำมันอันเรืองฤทธิ์ เดชะพระเวทอันเชี่ยวชาญ เครื่องอานกสิ่งใดดังไคบิด แล้วก่อตั้งกองอัคคีทั้งสี่ทิศ เอาเครื่องวางกลางมิดในกองไฟ เปลวลุกคึกคักไม่ขาดสาย ชั้นแต่เส้นด้ายหาไม่ไหม้ จึงเอาพระพระความที่ทำไว้ ใส่ขันสำริดประสิทธิ์มนต์ ในขันนั้นใส่น้ำมันหอม เสกพร้อมเป่าลงไปสามหน พระนั่งขึ้นได้ในบันดล น้ำมันนั้นทานทนทางทุบตี ล่องหนจังงังกำบังคบ อุเลเทจบเป็นท่วนที ปลุกเครื่องเสร็จพันอัญชลี อ่านมนเรียกผีพวกพูดพาย และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมดังกล่าว ทั่วพระนครศรีธรรมราชแล้ว ได้มีการนำเอาตานะโมที่เหลือออกแจกจ่าย แก่ประสบนิกรของพระองค์ทั่วพระนครต่อมา จนชาวเมืองใกล้ไกลในอาณาจักรสิบสองนักษัตริย์ บังเกิดความเชื่อ ยอมรับ และยึดเอานะโม เป็นเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ ไว้ใช้ป้องกันภัยอย่างแพร่หลาย นับจากนั้นมา นะโม ในฐานะที่เป็นของขลังนี้ ยังได้พบที่สทิงพระ เมืองเก่าของจังหวัดสงขลา พัทลุง ไชยา และกาญจนดิษฐ์ เมืองเก่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากนั้นยังพบที่เมืองประวัติศาสตร์อย่างพระนครศรีอยุธยา และพิษณุโลกอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน ผู้นิยมแหวนหัวนโมเป็นเครื่องรางของขลัง ส่วนใหญ่ยังยึดถือว่าจะให้แท้และดั้งเดิมต้องเป็นนะโมจากนครศรีธรรมราชเท่านั้น และเครื่องรางของขลังชิ้นสุดท้ายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีใช้พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือ แหวนมณีนพเก้า แก้วนพรัตน์คือ แก้วเก้าประการ คือ เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน นิล มุกดา ไพฑูรย์ รวมเก้าชนิด บรรดาพระเกจิอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า บรรดาแก้วนพรัตน์หรือนวรัตน์หรือนวรัตน์นั้น ผู้ใดมีไว้ประดับกาย ท่านว่าย่อมมีสิริมงคล แต่ทว่าจะมีประดับทุกคนเป็นไปไม่ได้ เพราะแต่ละอย่างแต่ละชนิดนั้นมีราคาแพงมาก และบางชนิดให้ทั้งคุณและโทษกับผู้เป็นเจ้าของด้วย ทางโหราศาสตร์จึงวางหลักไว้ว่า ท่านผู้เกิดวันเดือนปีนั้นๆ ควรมีหรือประดับแก้วชนิดใด จึงจะเป็นสิริมงคลกับตัว และคุ้มครองครอบครัวได้ ในคติความเชื่อของอินเดียโบราณมีเพียงเก้าชนิด เรียกว่า นพรัตน์หรือ นวรัตน์ ส่วนพลอยอย่างอื่นๆ ถือว่าด้อยค่ากว่านี้ เรียกรวมกันว่า อัญมณี ไทยเรียกนพรัตน์ว่า แก้วเก้าประการ คติโบราณอาจารย์ ท่านผูกเป็นโครงกรสอดคล้องกัน เพื่อจดจำง่ายๆอย่างนี้คือ เพชรดีมณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัม แดงแก่ก่ำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนินการ มุกดาหารสีหมองมัว แดงสลัวเพทาย สังวานสายไพฑูรย์ ลักษณะสีของแก้วเก้าประการ แก้วนพรัตน์คือแก้วเก้าประการ คือ เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน นิล มุกดา ไพฑูรย์ รวมเก้าชนิด หนึ่ง เพชร ที่เราทราบกันว่าแก้ววิเชียรนั่นเอง มีสีขาวเป็นประกายแวววับ เมื่อถูกแสงแดดหรือแสงไฟ ราคาแพงมาก คุณลักษณะแข็งที่สุด เพชรให้พลังให้ความเจริญด้วยสมบัติ แข็งแกร่ง ศัตรูทำอันตรายไม่ได้ สอง ทับทิม เป็นพลอยแดง มีมากในจังหวัดจันทบุรี ทับทิมช่วยให้สุขภาพดี ไม่เจ็บไข้ สาม มรกต เป็นแก้วสีเขียวใบไม้ หายาก ราคาจึงค่อนข้างแพง นิยมนำมาแกะเป็นพระพุทธรูปบูชา และทำสร้อยคอ หัวแหวน มรกตช่วยในเรื่องการป้องกันการโดนทำร้าย สี่ บุษราคัม เป็นพลอยสีเหลือง น้ำทองคำ มีประกายเล็กน้อย นิยมทำหัวแหวน และสร้อยมือ บุษราคัมช่วยให้อายุยืน ห้า โกเมน เป็นพลอยสีแดงเข้มค่อนข้างดำ สีแก่กว่าทับทิม โกเมนช่วยในเรื่องให้ผู้อื่นเคารพนับถือ หก นิล เป็นพลอยสีดำ หรือสีขาบ ดำสนิทแข็งดุจหิน มีมากในจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นิล ช่วยทำให้จิตใจเป็นสุข เจ็ด มุกดา เป็นแก้วไข่มุก สีขาวนวลหมอกๆ คล้ายไข่มุก มุกดา ช่วยป้องกันอันตรายจากงูและสัตว์อื่น แปด เพทาย เป็นพลอยสีแดงสลัวสลัว ขุ่นขุ่นมัวมัว เพทาย ช่วยในเรื่องการนำโชคลาภ และเก้า ไพฑูรย์ เป็นพลอยสีเขียว มีน้ำเป็นลุ้งกอกไปมา บางท่านเรียกว่า เพชรตาแมว หรือแก้วสีไม้ไผ่ ไพฑูรย์ช่วยในเรื่องชัยชนะ ในตำราพรหมชาติ ซึ่งเป็นตำราโหรกล่าวไว้ว่า แก้วนพรัตน์เป็นสิ่งมงคลก็จริง แต่ว่าจะต้องเลือกประดับให้เหมาะสมกับเจ้าของ มิฉะนั้นจะเกิดโทษ จึงวางหลักเอาไว้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่เกิดปีชวด ปีละกา ควรประดับโกเมน สอง ผู้ที่เกิดปีฉลู ปีมะแม ควรประดับมุกดา สาม ผู้ที่เกิดปีขาน ควรประดับเพทาย สี่ ผู้ที่เกิดปีเถาะ ควรประดับไพฑูรย์หรือมรกต ห้า ผู้ที่เกิดปีมะโรง ปีกุล ควรประดับไพฑูรย์ หก ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ควรประดับเพชร เจ็ด ผู้ที่เกิดปีมะแม ควรประดับนิล แปด ผู้ที่เกิดปีวอก ควรประดับบุษราคัม เก้า ผู้ที่เกิดปีจอ ควรประดับมรกต แก้วนพรัตน์หรือนวรัตน์หรือนพเก้าหรือแก้วเก้าประการ เป็นอัญมณีเก้าชนิด ที่ถือกันว่าผู้ใดมีไว้ครอบครองทั้งหมด ก็จะถือเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งเป็นความเชื่อของผู้ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลที่เชื่อกันว่า อัญมณี หรือเพชรพลอยทั้งเก้าชนิดที่เรียกว่า นพรัตน์นั้น ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของดาวนพเคราะห์
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่